ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานๆนะครับผม ขอบคุณครับสำหรับคลิปสอนนี้นะครับ อธิบายการเล่นแบบละเอียดจะอยู่ตรงกลางคลิปก่อนเข้ารอบที่2นะครับ ผมทำปักหมุดไว้ข้างล่างไว้กดข้ามนะครับ ก็ลองไปกดกันดูนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆท่านไหนเล่นได้แล้วก็ลองมาเล่นตามกันดูในรอบแรกนะครับผม One, two, three, four.
ยืนมองดวงอาทิตย์ลับฟ้าไปไปในใจ ได้แต่คิดถึงเธออยู่ตรง นี้ ตัวเธออยู่ตรงนั้นเป็นไงบ้างเมื่อดวงจันทร์ขึ้นมาบนฟ้าเธอรู้สึกอย่างไร ก็มันนานแล้วที่ไม่ได้เธอได้แต่เพ้อคิดถึงหน้าเธอวันเวลาผ่านไปไม่ว่านานเท่าไรก็ยังมีแค่เธอคนเดียวและไม่ว่าใครจะเข้ามาฉันก็ไม่เคยจะสนใจ คิดถึงเธอและตื่นตอนเช้าคิดถึงเธอและอากาศมันหนาวกลัวเธอจะเปลี่ยนไปในวันที่สองเรานั้นต้องไกลฉันขอสักอย่างจะได้ไหม ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวมากมาย อยู่กระจัดกระจายไปทุกทางและทุกแห่งหน มองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นว่ามีดาวอยู่ดวงหนึ่งเชิดฉายมีแสงสว่างยิ่งกว่าใคร ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวของเธอ เป็นตัวแทนของฉันในวันที่เรานั้นต้องห่างไกล ทำให้เธอได้รู้ว่าตัวฉัน ไม่เคยจะไปไหน แค่คอยเธอมองขึ้นไปบนฟ้า มองไปที่ดาวของเรา Oh baby อยากจะรู้ตอนนี้เธอทำอะไรเธออยู่ที่ไหนกับใคร 'Cause baby ฉันเป็นคนชอบคิดมากเกินไปห่วงเธอเกินไปแต่ก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆแต่ก็นั้นฉันต้องการจริงๆคิดถึงเธอและตื่นตอนเช้าคิดถึงเธอและอากาศมันหนาวกลัวเธอจะเปลี่ยนไปในวันที่สองเรานั้นต้องไกลฉันขอสักอย่างจะได้ไหม ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวมากมาย อยู่กระจัดกระจายไปทุกทางและทุกแห่งหน มองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นว่ามีดาวอยู่ดวงหนึ่งเชิดฉายมีแสงสว่าง ยิ่งกว่าใคร มองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวของเธอ เป็นตัวแทนของฉันในวันที่เรานั้นต้องห่างไกล ทำให้เธอได้รู้ว่าตัวฉันไม่เคยจะไปไหน แค่คอยเธอมองขึ้นไปบนฟ้า มองไปที่ดาวของเรา
ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงไว้ที่รอบที่2นะครับเพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม สำหรับการเกานะครับผมกับเพื่อนๆนะครับ มาดูที่มือขวากันก่อนนะครับ วิธีการเกานะครับที่มือขวาก็ง่ายๆนะครับผมที่สาย 6 5 และ 4 เราจะเรียกว่าสายเบสนะครับผมถ้าผมบอกว่าดีดสาย 6 หรือสาย 5 สาย 4 ก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้นิ้วโป้งดีดนะครับผม ส่วนสาย 3 2 1 นะครับ ก็เรียงตามลำดับเลยนะครับผมก็คือนิ้วชี้ดีดสาย 3 นะครับ นิ้วกลางดีดสาย 2 นิ้วนางดีดสาย 1 แค่นี้นะครับผมวิธีการเล่นในเพลงนี้นะครับ ก็จะเป็นดึงแล้วก็ตบใช่ไหมครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการตบกันก่อนนะครับผมเอาฟังมาเล่นก่อนสักรอบนึงนะครับ เพื่อนได้ยินเสียงตบใช่ไหมครับ การตบนะครับเราจะใช้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับของนิ้วชี้กลางนางนะครับผมซึ่งเราจะต้องเกี่ยวหรือดึงอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เอาบริเวณที่ผมบอกนะครับเมื่อกี้นะครับ ตบเข้าไปแค่นี้นะครับ ก็คือจะเป็นนะครับ ก็ให้เพื่อนฝึกแบบนี้กันก่อนนะครับ ดึงตบ ดึงตบให้เสียงออกก่อนนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีก็คือ เราจะใช้บริเวณแถวๆนี้นะครับ ตบเข้าไปที่สายนะครับผม ก็คือ ก็ใช้วิธีการไหนก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปฝึกตบให้เสียงออกก่อนนะครับผมไม่ยากครับก็มาดูวิธีการเล่นของเพลงนี้กันนะครับผมตามไปข้างล่างนะครับในเพลงนี้ก็จะมีทั้ง 1 ห้องและครึ่งห้องนะครับ แต่จริงๆแล้วก็จะเล่นคล้ายๆกันนะครับผมมาดูที่คอร์ดแรกก่อนนะครับ ที่คอร์ด C ถ้าผมบอกว่าดึงเราจะมาดึงที่สาย 5 3 2 1เล่นตามการ 3 4 ดึงตบ ดึงดึงตบ คอร์ดต่อไปครับ B minor ครับตุงตุงตุง ในคลิปสอนที่ผมใช้วิธีการจับแบบ 3 นิ้วนะครับ ถ้าผมบอกว่าดึงเราจะมาดึงที่สาย 4 3 2 1 พร้อมกัน เล่นตามกัน 3 4 ดึงตบ ดึง ดึงตบ แต่ถ้าเป็น B minor แบบ 4 นิ้วนะครับ ก็เล่นเหมือนแบบ 3 นิ้วนะครับผม แต่ถ้าเป็น B minor แบบทาบนะครับ เราจะเปลี่ยนมาดึงที่สาย 5 3 2 1 นะครับผม แค่นี้นะครับคอร์ดต่อไปครับ A minor ครับทุงทุงตุ้งที่คอร์ด A minor ถ้าผมบอกว่าดึงเราก็จะมาดึงที่สาย 5 3 2 1 พร้อมกัน เล่นตามกัน 3 4 ดึงตบ ดึงดึงตบ คอร์ดต่อไปครับ D ครับทุงทุงตุ้งที่คอร์ด D ถ้าผมบอกว่าดึงเราก็จะมาดึงที่สาย 4 3 2 1 พร้อมกัน เล่นตามกันครับ 3 4 ดึงตบ ดึงดึงตบ คอร์ดสุดท้ายครับ G ครับตุงตุงตุ้ง ที่คอร์ด G ถ้าผมบอกว่าดึงเราก็จะมาดึงที่สาย 6 3 2 1 พร้อมกัน เล่นตามกัน 3 4 ดึงตบ ดึงดึงตบ แค่นี้นะครับผม ทีนี้เราก็จะมาดูที่คอร์ดที่เป็นครึ่งห้องบ้างนะครับดูข้างล่างนะครับดูข้างล่างตามกันนะครับก็จะมีอยู่แค่คู่เดียวนะครับ ก็คือ A minor ไป D นะครับผมซึ่งผมจะขีดเส้นใต้ไว้นะครับ วิธีการเล่นก็จะเหมือนกับ 1 ห้องเลยนะครับเรามาดูตามกันนะครับว่าเล่นยังไงนะครับ จับ A minor เลยครับ เล่นครับ ดึงตบเปลี่ยนเป็น D ครับ เล่นครับ ดึงดึงตบ เล่นต่อเนื่องกันก็จะเป็น ดึงตบ ดึงดึงตบอีกสักรอบนะครับ เล่นต่อเนื่องกันก็จะเป็นดึงตบ ดึงดึงตบแค่นี้นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆนะครับในเพลงนี้ก็มีอยู่แค่ 5 คอร์ดนะครับผมไม่ได้ยากนะครับ เพื่อนๆก็ลองทำเข้าใจก่อนว่าเล่นยังไงนะครับ เสร็จแล้วก็ไปดูผมในรอบที่ 2 ต่อจากนี้นะครับเพลงนี้ก็ไม่ได้ยากมากนะครับ ก็ไปเล่นตามกันเลยนะครับผมไปเลยครับ
One, two, three, four.
ดึงตบ ดึงดึงตบ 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 ดึ ตบ ดึง ดึง ตบ ดึง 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 ลอง ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม